มันจะฟ้องยังไง มันเป็นเรื่องของศาสนาจะเอากฎหมายมาฟ้องร้องเรื่องอะไรก่อนสติจ้ามึงจะถือพระไตรปิฎกไปฟ้องกันเหรออ๋อสอนผิดตรงนี้ ต้องจับติดคุกติดตารางเป็นคดีอาญามันใช่เหรอกูถามแค่นี้มันมีเหรอ
จากเรื่องราวร้อนปรอทแตกจากกรณีที่ทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก บอกว่าสอนธรรมะถูกใจแต่ไม่ถูกธรรม ทำให้ธรรมะของพระพุทธเจ้ามัวหมองตื้นเขินและหยาบคาย พุทธศาสนิกชนไม่ขวนขวายหาทางพ้นทุกข์ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของในร้านสะดวกซื้อเซเว่น จากนั้นก็ได้มีการปรากฏคลิปทางด้านของทนายอนันต์ชัยไปให้สัมภาษณ์สื่อถึงกรณีฆราวาสสอนธรรมระบุบางช่วงตอนว่า อีกคนชอบมาเหน็บอยู่เรื่อยเลย การสวดมนต์ข้ามปีได้บาป พระสวดศพก็ได้บาป สวดธรรมจักรก็ได้บาป ในกรณีฆราวาสสอนธรรม มีพระเกือบทุกรูปเลยออกมาต่อต้าน แต่พอเขาไปคารวะไปถวายเงิน กลับกลายเป็นตาลปัตร กลายเป็นพวกเขาไปเลย
อีกคนหนึ่งก็ ชอบออกมาเหน็บอยู่เรื่อยเลยว่าเช่น ปีใหม่เนี่ย การสวดมนต์ข้ามปีเนี่ย ได้บาป สวด พระสวดศพก็ได้บาปสวดธรรมจักรก็ได้บาป
ล่าสุดอาจารย์เบียร์ก็ออกมาไลฟ์พูดคุยกับ เอฟ ซี และก็มี เอฟ ซี ค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ถึงกรณีที่ทนายอนันต์ชัยจะฟ้อง โดยอาจารย์เบียร์ก็กล่าวบอกว่า บอกมันฟ้องไม่ได้ มันจะฟ้องได้ยังไง มันเป็นเรื่องของศาสนา จะเอากฎหมายมาฟ้องร้องเรื่องอะไรก่อน สติจ้า พวกมึงก็ตั้งใจฟังดีๆ และพิจารณาตามหลักเหตุผล มึงจะถือพระไตรปิฎกไปฟ้องกันหรอ อ๋อ สอนผิดตรงนี้ต้องจับติดคุกติดตารางเป็นคดีอาญามันใช่หรอ มันมีหรอกฎหมายข้อไหนฟ้องร้องในพระไตรปิฎก มันมีหรือไง สอนพระไตรปิฎกผิดแล้วติดคุก เกิดมากูไม่เคยเจอ
ทนายอนันตชัยเตือนว่าถ้าสอนผิดเมื่อไหร่เขาจะฟ้องโอ้ยมันฟ้องไม่ได้มันจะฟ้องยังไง มันเป็นเรื่องของศาสนาจะเอากฎหมายมาฟ้องร้องเรื่องอะไรก่อนสติจ้าพวกมึงก็ตั้งใจฟังดีๆแล้วพิจารณาตามหลักเหตุผล มึงจะถือพระไตรปิฎกไปฟ้องกันเหรออ๋อสอนผิดตรงนี้ ต้องจับติดคุกติดตารางเป็นคดีอาญามันใช่เหรอกูถามแค่นี้มันมีเหรอกฎหมายข้อไหนรองรับในการฟ้องร้องเรื่องพระไตรปิฎกคนไม่เชื่อพระไตรปิฎกอย่างนี้เขาไปสอนกันแล้วแบบว่าไม่สอนตามพระไตรปิฎกและศาสนาอื่นไม่โดนจับเข้าคุกสังเตหมดเหรอ มันมีเหรอ สอนพระไตรปิฎกผิดแล้วติดคุกเนี่ยกูเกิดมากูไม่เคยเจอมึงคิดหน่อยมีสติหน่อย ปัญญาอ่อนใครจะมาฟ้องร้องได้มันฟ้องร้องไม่ได้เท่านั้นแหละเขาก็พูดขู่ไปอย่างนั้นแหละ ช่วยกันปกป้องศาสนาน่ะทำให้มันดูเจตจำนงหน่อย ว่าสิ่งที่กูพูดเนี่ยมันถูกต้องตามหลักศาสนาหรือเปล่า มันไม่ถูกใจพวกมึงแต่มันถูกตามหลักการตามหลักเหตุผลมึงต้องฟัง มึงอย่าเอาประเพณีปู่ย่าตายายทำตามๆกันมามาเหนือกว่าครูบาอาจารย์มาเหนือกว่าธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ามันไม่ได้มึงต้องยึดธรรมวินัยเป็นหลัก นั่นจึงเรียกว่าการปกป้องศาสนาไม่ใช่ปกป้องตามหลักความเห็นตัวเองมันไม่ถูก